สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง มาทักทาย FC อันเป็นที่เราเลยคิดถึงสุขคนมากินข้าวนำยายบลพี่น้อง กินข้าว ข้าวเช้าเป็นข้าว ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงคือเก่านั่นแหละพี่น้องได้หยังกินว่าตีมื้อนี้ยายบลได้ พี่น้องป้องไป ยายบลได้ปลา ปลาขาวอีไทย ปลาขาวทอดพี่น้องปลาขาวทอด อันนี้ก็เป็นผักลวกกับผักสด กินกับแจ่วปลาแดกบองของเจ้าของนี่แหละพี่น้อง แจ่วปลาแดกบอง กับปลาทอดกับข้าวเหนียวกับลวกผัก ก็สิเข้ากันอยู่ตัวบาดนี้แม่นบ่พี่น้องวะ เสียที่แต่มันข้าวเย็นข้าวมันแข็งข้าวมันเย็นแล้วมันอากาศเย็นพี่น้อง หนาวเบิ่งยายบลนุ่งเสื้อ นุ่งเสื้อสังพญายบิว เสื้อกันหนาวกันหนาว ผักอยู่ในสวนเจ้าของ ผมก็แย่ตา มื้อนี้บ่ติดไหม ถ้าเสียงบ่ได้ยินก็เร่งเสียงโทรศัพท์ขึ้นเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตาบ่เห็นหุง ยายบลแพ้แสงบักอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ยตาบ่เห็นหุงเลย เมื่อวานนี้ได้ หยอดยาก่อนค่อยนอน ลมเป่าน้ำตาแตก กินแล้วก็สิเฮ็ดงาน ยัดใส่กรอกพี่น้อง มัน เมื่อวานเว้าสู่ฟังพี่น้อง ทะเลาะกันกับพญารุนี่ นอนเถียงกันกับพญารุนี่ เถียงกันแบบ ยายบลคิดว่า รุนแรงสำหรับยายบลนะแต่ว่าสำหรับเรา เราถือว่าเป็นเรื่องปกติ ก็ฉันอยากฮู้ ก็ฉันอยากฮู้ก็ฉันอยากเห็น ฉันจึงถามเธอฉันจึงส่อจึงค่อยซักไซ้ไล่เลียงเธอ มันกลายเป็นว่ายายบล ซีเรียสเลยหมู่บ้านเถียงกัน หลายหลายอย่าง สาเหตุคือหยังว่าติ ยายบลจะบ่บอกให้ละเอียดดอก ยายบลจะบอกแบบคร่าวๆ สาเหตุหนึ่งคือ ลาวย้านยายบลบ่ไป ลาวย้านยายบลไปเห็นแล้ว เห็นการเป็นอยู่ลาวแล้ว สิบ่ไปหาลาว แต่ว่า เอาเงินลาว เอาเงินลาวในที่นี้คือยายบลบ่ได้ขอดอก แต่ว่าลาวส่งให้ คือลาวก็ส่งให้ตลอดจั่งซี้นะ เหมือนกับว่า ฉันส่งเสียให้คุณ แต่คุณก็บ่อยากมาหาฉัน อิหยังประมาณเนี้ย คุณบ่ยอมโทรไปปรึกษาเรื่องวีซ่ากับสถานทูต คุณบ่ยอม คุณบ่ไปเฮ็ด คุณบ่ไปดำเนินการ เป็นเพราะอะไร ลาวถามมา แล้วดอกของที่ลาวส่งมาให้ ฉันส่งของส่งหยังไปให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ของใช้ของสอย ไปใส ลาวส่งมาให้ทุกอย่างเลยพี่น้อง แม้แต่ผ้าม่าน หลอดไฟ แบตเตอรี่ ลาวส่งมาให้เบิดทุกอย่าง ของใช้ของสอย เครื่องบดเนื้อ เครื่องยัดไส้กรอก ลาวส่งให้เบิดทุกอย่างพี่น้อง แล้วบัดนี้ ลาวอยากเห็นสิ่งของที่ลาวส่งมาให้ บางอันเฮาก็บ่ได้เก็บ มันเสียหาย มันพัง มันชำรุด เฮาก็ทิ้งไป เธอโกหกฉันบ่ ฉันอยากรู้ความจริง ฉันเกลียดที่สุดคือการโกหก แม่น ไผก็เกลียดการโกหก ยายบลก็เกลียด ยายบลก็บ่มักคือกัน การโกหก เถียงกันหลายวัน เถียงกันหลายคำ หลายอย่าง เทิงโทรเว้า เทิงแชทเว้า Google Translate พี่น้อง ยายบลรำคาญเลยมื้อวาน ยายบลถอดใจแล้ว บลเมื่อยแล้ว สอเฮา เป็นหยัง อยู่จั่งบ่ไปติดต่อสถานทูต ไปเดินวีซ่า ทุกสิ่งทุกอย่างฉันส่งให้ยูเบิดแล้ว ฉันเฮ็ดให้ยูเบิดแล้ว ยูยังนิ่งเฉย บ่ไว้ใจเฮาพี่น้อง ย้านเฮาบ่ไป คุณบ่อยากมาหาฉัน คุณบ่อยากมาหาฉันแม่นบ่ อยู่บ่ายเบี่ยงแม่นบ่ เว้าไปหลายอย่าง ยายบลปิดโทรศัพท์ ยายบลปิดวิดีโอคอลหนีแล้วว่า แล้วก็โทรมาคือเก่า โทรมาเห็นเฮาเครียด เห็นเฮาเครียด โทรมาง้อ รอให้เฮาหัว เนี่ย ยายบลก็บ่หัว พี่น้อง เฮาเมื่อย เมื่อยนำเฮ็ดงาน เมื่อยนำอันนั้นอันนี้ ปัญหาหลายๆ อย่าง แล้วลาวยังสิมาระแวงเฮาอีก จับผิดเฮาอีก ยายบลเลยว่า บอกแล้วว่าของอะบ่จำเป็นอะบ่ต้องส่งมา ของมันบ่ได้จำเป็นอีหยังจะต้องส่งมาจากเมืองนอก ค่าส่งมันก็แพง เฮาก็บอกอยู่ แต่ลาวอยากส่ง ลาวว่าฉันทำงานหนัก ฉันทำงานเพิ่มขึ้นทุกมื้อนี้ก็เพราะครอบครัวคุณ ก็ย้อนครอบครัวคุณ ฉันขออย่างเดียว คุณอย่าโกหกฉัน คุณอย่าหลอกฉัน เอาไปพี่น้อง บ่เคย ตั้งแต่พาคบกันมากับลาวบ่เคยเป็นจั่งซี้ ลาวบ่เคยสิมาเว้าแบบระแวงเฮาขนาดนี้ มื้อวานนี่โทรไปเบิดพี่น้อง ยายบลว่าหลังปีใหม่ยายบลสิไปยื่นเอกสาร โทรหาเอเจนซี่ เขาจัดการให้คือเก่าหั่นล่ะ เพราะยายบลบ่มีเวลา เขามาบ่ได้แล้วก็เลยแบบคิดหลาย ยายบลคุยนำ แชทไปหาเฟซลูกสาว แชทไปหาเฟซลูกสาวยายบล ไปถามเขาทั้งนั้น แล้วก็บอกลูกสาวยายบลว่าบ่ต้องบอกแม่เธอ ว่าฉันแชทมาถามเธอ คักปานใดนี่ ระแวงเฮา ย้านเฮาบ่ไป ยายบลบ่ได้คุยกับไผเลยพี่น้อง ให้ตาย ต่อหน้าพระอาทิตย์แสงอาทิตย์โลด แสงแดดแสงตะเว็นโลด เอาบ่มาคุยกับไผเลย ตั้งแต่มีลาวก็คือจบ ตัดออกทุกคน ตัดออกทุกอย่าง บ่คุยกับไผ เฮ็ดแต่งานอย่างเดียว เดี๋ยวยายบลจะแพ็คไส้กรอก กับแพ็คปลาเนี่ยแดดเดียว ปลาขาว ปลาขาวแดดเดียวเนี่ยพี่น้อง อันนี้ยายบลทอดกรอบแล้วเด้เนี่ย จะแพ็คแล้วก็นำเสนอกับเอฟซีเบิ่งว่าสิเป็นตาขายได้บ่ ไส้กรอกเฮาสิขายจั่งใด เฮาสิขายจั่งใด เฮาจั่งสิอยู่ได้ สิพอมีค่าแฮง สิพอมีกำไรบ่ สิพอได้ค่าแฮงบ่ ยายบลสิคำนวณเบิ่ง แล้วก็สิแพ็ค แล้วก็สิมาโชว์ให้เอฟซีเบิ่ง ผู้ใดสนใจนะคะ ยายบลก็จะส่งให้ เนี่ย อันเนี้ยมันอยู่ได้โดน
แม่ เพิ่นมาตีเส้น โทรหาแม่เลิศเลย
อ๋อ
อ๋อ บ่ได้ตีเส้นนะ แต่มาเต็มเลย
ตีเส้นนั่นล่ะ พี่น้องเอาส่ำนี้เด้อ ยายบลสิไปคุยกับอันหัวหน้า อบต. ก่อน เพิ่นมาตีเส้น ตีเส้นถนนจ้ะ